สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ คลิปประกวดพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พุทธศิลป์สุโขทัยนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่สองนะครับ หมายเลขสองลักษณะเนื้อพระจะเป็นแบบผิวผงเกสรนุ่มฟูนะครับ แล้วก็ องค์พระเนี่ยมีความสมบูรณ์แต่เนื่องจากพระเนี่ยไม่เคยใช้ พอไม่เคยใช้ปุ๊บเนี่ยนะครับ สภาพที่จะเป็นลักษณะหนึกนุ่มเลยเนี่ยก็จะไม่เห็นนะครับ แต่จะเป็นลักษณะพระที่เป็นลักษณะผิวผงเกสรแหละนะครับ ก็จะจัดไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นพระหนึกนุ่มครับ ยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ แล้วก็โหวตใต้คลิปครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์สุโขทัยรหัส พี บี ศูนย์ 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 สอง คือเป็นองค์ที่สองนะครับ หากเราชมกันแล้วเนี่ยมาดูพร้อมกันนะครับ พระนะครับตรงนี้นะสัดส่วน Golden Ratio ชัดเจนครับกรอบกระจกด้านนี้ องค์พระเนี่ยสมบูรณ์มากนะอกผาย ใบหน้ากลมนะครับ สวยงามแบบผลมะตูมนะครับ เกศทะลุซุ้ม ซุ้มเนี่ยมีการหักมุมเอียงเล็กน้อยตามสัดส่วน Golden Ratio นะครับ แข้งสันชัดเจนนะครับ ฐานเขียงเป็นไปตามมาตรฐานพิมพ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวผงเกสร แต่ว่า พระไม่ได้เคยผ่านการใช้นะครับ เราจะไม่ได้เห็นลักษณะที่เป็นนุ่มฟูนะครับ มาดูใกล้ๆนะพระมีความสมบูรณ์มากนะครับ ผิวเนี่ยมีลักษณะของที่เราเรียกแป้งโรยพิมพ์ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นผงแคลเซียมคาร์บอเนตขึ้นมานะครับ นี่คือ ตัวของที่ทะลุซุ้มนะครับ นี่กรอบกระจกนะครับ และขอบข้างเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากนะครับ รอยตัดเนี่ยจะมีการแตกของผิวเนื้อนะครับ นอกจากนั้นนะครับกรอบตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นลักษณะของแม่พิมพ์หินนะครับ แล้วก็แข้งสันดูนะครับ นี่คือความสวยงามครับชัดมาก เห็นเป็นข้อเท้าซ้ายชัดเจนนะครับ ส่วนฐานเขียงก็จะมีร่องรางน้ำ นิดหนึ่งนะครับ กรอบเนี่ยจะเห็นชั้นนอกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีความสมบูรณ์ นะครับ สวยงามและด้านหลังก็มีความสวยงามนะครับ ในลักษณะผ้าแบบผิวผงเกสรแห้งนะครับ เป็นผิวผงเกสรแห้งนะครับ ก็ถ้าใช้ก็จะไปอยู่ในกลุ่มหนึกนุ่มจะนุ่มฟู แต่องค์นี้เก็บมาดีนะครับ แล้วก็ ขนาดหูซ้ายเนี่ยเห็นเล็กน้อยนิดหนึ่งนะครับ ใบหน้าสมบูรณ์เดี๋ยวดูกล้องกำลังสูงบ้างครับ นะครับ คราวนี้ผิวเนี่ยถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราเห็นลักษณะ ที่บอกครับ ถ้าดูละเอียดเหมือนนุ่มฟูตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็น หยกหินดินเขียวนะครับ แล้วก็มีแร่เหล็กด้วย เนี่ยครับธรรมชาติที่เห็นเนี่ยเราจะอย่างที่บอกครับการประกวดเนี่ยคือการอนุรักษ์นะครับแล้วผิวนี่จริงๆมีความนุ่มอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เล็กๆ แต่ว่าที่ต้องดูลึกจริงๆ ส่วนนี้ก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ ชัดเจนครับ บริเวณรอยหดเหี่ยวย่นจะมีลักษณะ ที่เห็นด้วยกล้องกำลังสูงนะครับ แต่ถ้าดูแบบ ตาเปล่าก็จะเหมือนพระใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ แข้งสันนะครับ เป็นข้อเท้าซ้ายอยู่เหนือเข่าขวานะครับ ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สวยชัดเจนครับ ชายจีวรนะครับ เป็นลักษณะชายจีวรบางนะครับ เล็กน้อยมากสั้นนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับบางคนบอกแคลไซต์จริงนี่คือกลุ่มที่เป็นปูนขาวนั่นแหละ นะครับขึ้นมาแทรกตามรอยแตกรอยหดของผิว เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งซึ่งในโบราณเรียกว่าเป็นลักษณะผิวที่มีแป้งโรยพิมพ์นะครับก็ถ้าใช้นะครับถ้าใช้โดนเหงื่อโดนความชื้นก็จะมีเนื้อในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่ง ด้านหลังนะครับ เรียบครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผ่านการตรวจมาตรฐาน พี เอส ดี เอ มาหมดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับดูใต้คลิปและไปโหวตด้วยนะครับ ชมแล้วนะครับเห็นไหมครับระหว่างองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนี่ยมีความต่างกันนะครับแต่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับเราจะเห็นหลากหลายเนื้อนั้นอย่าลืมนะครับนี่หมายเลขสองนะครับถ้าชอบนะครับก็ดูที่ใต้คลิปจะมีลิงก์นะให้ท่านสามารถกดไปโหวตลงคะแนนให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้พระที่หลายๆท่านที่เป็นสมาชิกดูชื่นชมนะครับมีโอกาสเข้าไปสู่การประกวดตัดสินในรอบสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ